สื่อผสมเป็นการใช้สื่อในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ รูปภาพ เสียง หรือภาพเคลื่อนไหวสำหรับให้ความรู้หรือให้ความบันเทิงแก่ผู้ชม ส่วนภาพยนตร์สั้นก็ถือเป็นสื่อผสมอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะสำคัญคือ เป็นการเล่าเรื่องในประเด็นเดียว หรือประเด็นสั้นๆ ให้ได้ใจความ
นี่เธอว่าภาพและเสียงอะไรสำคัญกว่ากันหรอ
เราว่าภาพนะ
แต่ฉันว่าเสียงนะ
เราว่าภาพอะดูเอาอย่างเงี้ยจะได้แบบเห็นภาพแล้ว
ถ้าตาบอดอะจะเห็นเหรอ
อ้าวแล้วถ้าเธอบอกว่าเสียงถ้าหูหนวกจะได้ยินเหรอ
อ้าวเราก็อยากให้คนหูหนวกฟังสิคะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นเราก็อยากให้คนตาบอดดูสิคะแล้วว่าภาพอะดูแล้วได้อะไรหลายๆอย่าง
ถ้าเป็นข้อความล่ะเธอจะทำยังไง
ก็อ่านเอาสิคะก็ดูภาพไปแล้วก็อ่าน
ถ้าอ่านหนังสือไม่ออกล่ะคะ
ก็ดูภาพเอาเลยค่ะ
โอ้ยังไงฉันก็ว่าภาพสำคัญกว่าเสียงอ๋อ
อ้าวแล้วถ้า
ไม่ใช่เสียงสำคัญกว่าภาพ
แล้วว่าอ้าวแล้วถ้าบรรยายไปแล้วเขาบอกว่าสีแดงถ้าไม่เห็นภาพเราจะรู้ไหมล่ะว่าเป็นสีแดง
พูดบรรยายไป ก็จินตนาการสิคะจินตนาการเอาค่ะถ้าว่าเป็นสีแดงเราก็รู้แล้วค่ะว่ามันเป็นสีแดง
อ้าว ถ้าพูดถึงประเทศอเมริกาถ้าไม่ดูภาพจะรู้หรอว่าประเทศอเมริกาเป็นยังไงอ่ะ
เราก็คิดเอาสิ คิดเอาว่ามันจะเป็นประเทศยังไง
อ้าว แล้วถ้าเธอไม่เคยเห็นภาพแล้วเธอจะรู้ได้ยังไงว่าประเทศอเมริกาเป็นยังไง
ก็ฟังเอาสิฟังเลยไม่ต้องไปเห็นภาพก็ได้ ถ้าเพลงเพราะๆถ้าเธอไม่ได้ยินเสียงเธอจะรู้หรอคะว่ามันเพราะน่ะ
ก็ดูจากภาพเอาสิคะเป็น MV ก็ถ้า
มันก็ไม่รู้เรื่อง
มีความสุขก็ดูภาพเอาค่ะ
มันก็ไม่รู้เรื่องเขาเพลงค่ะเขาให้ฟังจากหูนะคะเพลงมันต้องฟังเอา
รู้เรื่องค่ะก็ ใช่ไงคะก็ต้องมันก็ต้องมีตัวหนังสือมันต้องมีตัวหนังสือแล้วก็อ่านเอาค่ะแล้วก็ดูภาพไปนะคะจะเป็น
แต่ถ้าไม่ได้ยินเสียง ถ้าไม่ได้ยินเสียง มันก็ไม่ได้อารมณ์ของเพลงสิคะไม่ได้อารมณ์ของเพลงเลย
MV แล้วก็ดูภาพเอาเลยค่ะถ้าเราจะเต้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถ้าเราฟังแต่เสียงเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเต้นยังไงแล้วเราจะเต้นได้ตามเขาได้ยังไง
ฟัง จับจังหวะ จับจังหวะได้ยินเสียงมันก็จะเป็นดนตรีดนตรีดนตรีแล้วก็จัดการไปเลยใช้ท่าเต้น
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเต้นท่าเดียวกับเขาไหมเราต้องดูภาพสิคะ
เราก็ไม่ต้องเต้นท่าเดียวกับเขาสิคะ
ก็ในเมื่อถ้าเราอยากเต้นท่าเดียวกับเขา
เอาแค่เสียงหูฟังแล้วก็เต้นไปเลยความสนุกค่ะไม่ได้เอาเน้นอะไรมากมาย
เราก็ต้องดูภาพค่ะ ดูภาพเราต้องเอาเราก็คืออยากตาม in trend เกาะกระแสอย่างเงี้ยค่ะอยากเต้นท่าตามเขาเราต้องดูภาพใช่ไหมคะภาพสำคัญกว่าเสียงค่ะ
นี่ไงเสียงฝนได้ยินก็รู้ว่าเป็นเสียงฝน
อ้าวแล้วถ้าเธอ สมมติว่าเขาเปิดวิดีโอหรืออะไรให้มันเป็นเสียงอย่างเงี้ยแล้วเธอไม่เห็นภาพเธอจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นฝน
เอาก็นี่มันเป็นฝนตอนนี้มันเป็นฝนได้ยินเสียงก็รู้ว่าเป็นเสียงฝน
อ้าวแล้วถ้าเธอไม่ดูอ่ะแล้วเธอจะรู้ไหมว่าฝนตก
อ้าวฉันไม่ดูก็ได้ไม่ดู
อ้าวก็ใช่เมื่อกี้เธอเห็นภาพเป็นฝนตกเธอก็รู้สิว่าเป็นฝนตก เห็นไหมภาพสำคัญกว่าเสียงแค่เราเห็นภาพอย่างเงี้ยเราก็ได้ยินเสียง
ฉันไม่เห็นได้เห็นเลย ถ้าเธอไม่เห็น ฮัลโหล ผู้ชายโทรมา
รู้ได้ยังไง
อ้าวก็ฟังเสียงอ่ะ หน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้
สวัสดีครับ บทเรียนเรื่องการผลิตภาพยนตร์สั้นในวันนี้ขอเสนอตอนสื่อผสมและภาพยนตร์สั้นครับ สื่อผสมเป็นการใช้สื่อมากกว่าหนึ่งสื่อรวมกันเพื่อนำเสนอข้อมูลข่าวสาร
โดยมีจุดมุ่งหมายให้ผู้รับสื่อสามารถรับรู้ข่าวสารได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง โดยผ่านการควบคุมการใช้และโต้ตอบด้วยระบบคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล หรือเครือข่าย ปัจจุบันมีการพัฒนารูปแบบของสื่อประสมให้สอดคล้องกับปรัชญาการเรียนรู้มากขึ้น สื่อประเภทนี้ไม่ได้เป็นเพียงรูปแบบของบทเรียนแบบโปรแกรมที่ให้เพียงเนื้อหา คำถามและคำตอบ แต่ได้รับการออกแบบให้เปิดกว้างสำหรับการสำรวจกระตุ้นให้ผู้เรียนได้คิดค้นสืบค้นมากขึ้น สื่อผสม หรือสื่อหลายแบบ สื่อผสมที่มีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อนำเสนอข้อมูลเป็นหลัก โดยได้มีการออกแบบนำเสนอไว้อย่างเป็นระบบ
เทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาสื่อผสมเป็นอย่างมาก ดังจะเห็นได้จากพัฒนาการของเครื่องคอมพิวเตอร์ เช่น ประสิทธิภาพของ CPU
รวมทั้งประสิทธิภาพของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ซึ่งต่างก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับความต้องการของเทคโนโลยีสื่อผสมมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ความสามารถของโปรเซสเซอร์ที่สามารถประมวลผลข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว เพื่อรองรับการคำนวณด้านคอมพิวเตอร์และกราฟิกที่มีความซับซ้อนมากขึ้น หน่วยความจำในเครื่องที่มีความเร็วสูงขึ้น และเพิ่มขยายได้มากขึ้น การแสดงผลที่ช่วยให้แสดงภาพได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพในการแสดงผลสูง จอภาพขนาดใหญ่ การ์ดเสียงและลำโพงที่สมบูรณ์แบบเมื่อเทียบกับเครื่องเสียงราคาแพงๆ หรืออุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลที่มีความจุมากขึ้น เช่น ฮาร์ดดิสก์ เป็นต้น
ภาพยนตร์เป็นสื่อผสมอีกประเภทหนึ่ง ผู้ที่ประดิษฐ์คิดค้นต้นแบบของภาพยนตร์คือ โทมัส อัลวา เอดิสัน
และผู้ร่วมงานของเขาชื่อ วิลเลียม เคนเนดี ดิกสัน เมื่อปีพุทธศักราช 2432 ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 5 เรียกชื่อว่า คิเนโตสโคป มีลักษณะเป็นตู้สูงประมาณ 4 ฟุต มักเรียกชื่อว่าถ้ำมอง มีลักษณะการดูผ่านช่องเล็กๆ ดูได้ทีละคน ภายในมีฟิล์มภาพยนตร์ ซึ่งถ่ายด้วยกล้องคิเนโตกราฟ ที่เอดิสันประดิษฐ์ขึ้นเอง ต่อมาพี่น้องตระกูลลูมิแอร์ชาวฝรั่งเศส ได้พัฒนาภาพยนตร์ถ้ำมองของเอดิสัน ให้สามารถฉายขึ้นจอใหญ่ และดูได้พร้อมกันหลายคน เรียกเครื่องฉายภาพยนตร์แบบนี้ว่า แบบซีนีมาโตกราฟ ซึ่งถือว่าเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2438 ต่อมาได้นำออกมาฉายตามเมืองใหญ่ๆทั่วโลก ตั้งแต่พุทธศักราช 2439 เป็นต้นมา ซึ่งคำว่าซีนีมาได้ใช้เรียกเกี่ยวกับภาพยนตร์มาจนถึงปัจจุบัน ภาพยนตร์ที่สามารถฉายภาพให้ปรากฏบนจอใหญ่ ได้พัฒนาสมบูรณ์ขึ้นในอเมริกาในปีพุทธศักราช 2438 โดยความร่วมมือระหว่างโทมัส อาร์แมต ซีฟรานซิส เจนกินส์ และเอดิสัน เรียกเครื่องฉายภาพยนตร์ชนิดนี้ว่าไบโอกราฟ หลังจากนั้นภาพยนตร์ได้แพร่หลายไปในประเทศต่างๆทั่วโลก
จนเกิดเป็นอุตสาหกรรมการผลิตและจำหน่ายภาพยนตร์ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส หรือสหรัฐอเมริกา ภาพยนตร์นั้นได้กลายเป็นสื่อที่ใช้ในการบันทึก ถ่ายทอด เหตุการณ์ ศิลปะบันเทิง และวรรณกรรม จนได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน
ในประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2440 รัชกาลที่ 5 ได้เสด็จประพาสประเทศต่างๆในทวีปยุโรป ซึ่งในครั้งนั้นได้มีช่างภาพของบริษัทลูมิแอร์ประเทศฝรั่งเศส บันทึกภาพยนตร์การเสด็จถึงกรุงเบิร์นของพระเจ้ากรุงสยามไว้หนึ่งม้วน ในเวลาประมาณ1 นาที นับว่าเป็นการถ่ายภาพยนตร์ม้วนแรกของโลกที่บันทึกเกี่ยวกับชนชาติไทย ภาพยนตร์ในปัจจุบันมีการเผยแพร่อยู่ 4 ทางคือ ฉายตามโรงภาพยนตร์ ภาพยนตร์กลางแปลง และภาพยนตร์เร่ ถ่ายทอดลงบนแผ่น VCD DVD และ Blu-ray Disc เผยแพร่ทางโทรทัศน์และอินเทอร์เน็ต
ภาพยนตร์สั้น short film เป็นภาพยนตร์อีกประเภทหนึ่ง ซึ่งใช้เทคนิคการเล่าเรื่องด้วยภาพและเสียง เช่นเดียวกับภาพยนตร์ที่มีความยาวปกติ แต่ภาพยนตร์สั้นนั้นจะมีลักษณะพิเศษคือจะเป็นการเล่าในประเด็นเดียว หรือเหตุการณ์สั้นๆ ให้ได้ใจความ
มาตรฐานของภาพยนตร์สั้นคือความยาวเต็มที่ไม่เกิน 40 นาที ในประเทศไทย ภาพยนตร์สั้นเรื่องแรกเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อครั้งเสด็จประพาสยุโรปความยาว 1 นาที โดยช่างภาพของบริษัทลูมิแอร์ประเทศฝรั่งเศส
ปัจจุบันภาพยนตร์สั้นได้รับความสนใจจากผู้กำกับผู้สร้างภาพยนตร์เป็นอย่างมาก ดังจะเห็นได้จากในการประกาศผลรางวัลออสการ์ก็จะมีการแจกรางวัลให้กับภาพยนตร์สั้น หรือแอนิเมชันขนาดสั้นอีกด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาอยู่กับพวกเรากันเลยค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมา commentary นะคะภาพยนตร์สั้นเรื่อง Inside นะคะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เราได้รับรางวัลอะไรคะ
อ๋อ ก็มีรางวัลชนะเลิศนะคะ จากสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีตัดต่อยอดเยี่ยม บทยอดเยี่ยม
ใช่ค่ะ
นักแสดงยอดเยี่ยม แล้วก็
แล้วก็ขวัญใจมหาชนค่ะ
ขวัญใจมหาชนค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับเรื่อง Inside นะคะ
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เรามาชมเลยกัน ดีกว่าค่ะ
นี่นะคะเป็นฉากแรกของพวกเราค่ะ จะเห็นได้ว่าจะเป็น
ตัวหนังสือ
ตัวหนังสือนะคะ
แล้วก็ไม่มีการอัด ไม่มีการถ่ายทำจริงๆค่ะ แค่อัดเสียงแล้วก็มาใส่ค่ะ
ค่ะ
เป็นการจำกัดนักแสดงค่ะ จะได้ไม่ต้องเยอะค่ะ ตัว S ที่ขึ้นมานะคะเป็นคำว่า
ตัว S ค่ะ
inside หมายถึงข้างในค่ะ นี่เป็นเสียงแตรรถนะคะ
นี่เป็น
นี่ค่ะ สังเกตดูนะคะ
นักแสดงนะคะ
เป็นสีสันสดใสค่ะ เสื้อผ้าค่ะ มี
ซึ่งเราคัดมาหลายคนมากนะคะกว่าจะได้อย่างนี้นะคะ
เทรนนักแสดงมาเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะเป็นการแต่งตัวค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ การกำกับน้องเขายากไหมคะ
โอ้ก็ยากมากค่ะกว่าจะพูดได้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเดินนี่ต้องหลายรอบมากเลยค่ะกว่าจะได้ค่ะ
ใช่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ คือเราต้องการให้เลิศให้สมอะไรนะคะ
ใส่ sound effect ด้วยค่ะ นี่ค่ะดูนางเอกนะคะ
นี่เป็นนางเอกของเรานะคะซึ่งสีชุด
แต่งตัวแบบ
จะแตกต่างกับน้องแคนมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะน้องแคนนี่จะเป็นแบบสดใสสดใสค่ะ เข้ามาจะเห็นแบบว่าไม่มีสีเขียวเลยค่ะ
โอ้ ใช่ใช่ไหมคะ เพราะว่าฉากนี่เป็นแบบสีแห้งแล้งคือแบบ
ค่ะ มีแค่น้องแคนคนเดียวค่ะที่แบบสดใสค่ะ
อ๋อ เน้นที่น้องแคนใช่ไหมคะ คือต้องอ๋อน้องแคนสดใส
ค่ะ นี่ก็เป็นแบบมี acting เข้ามาด้วยค่ะ
อ๋อคือ
แบบว่าเขาหลงตัวเองอย่างนี้ค่ะแบบว่าตัวเองค่ะ
ต้องการแสดง อ๋อ เขาเป็นคนหลงตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะสวยๆตัวเองสวยๆดีๆทุกอย่างค่ะ
ค่ะ อ๋อ
นี่ค่ะ ชมแล้วเขาก็แบบพอใจตัวเองมากค่ะ โดยที่เห็นไหมคะ น้องเขาก็จะแบบว่าที่จริงแล้วเขาแค่คิดไปเองอะค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อ นี่นะคะจะเป็นเฟส
ค่ะ โดยที่น้องเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยค่ะ แค่คิดไปเองค่ะ
ใช่ค่ะ
มีโบมีแว่นตาอะไรด้วยค่ะ
เขาจะเรียกร้องความสนใจยังไงคะ
แบบว่าแต่งตัวให้สวยงามอะไรแบบว่า
อ๋อเขาจะไปเปลี่ยนชุดใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะ ออกมาแล้ว น้องเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะ
นี่
น้องแคนก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยค่ะ
ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคะ
แค่มองแล้วก็เชิดค่ะ
นี่
แล้วเขาก็จะแบบไปเรื่อยๆค่ะ
เล่นต่อ
เล่นต่อค่ะ แบบว่าให้น้องไปซื้อขนมมาให้ค่ะ น้องเขา iPad ไปค่ะแต่
น้องจะไปไหมคะ
iPad ต้องระมัดระวังมากนะคะ
อ๋อ
เพราะว่ามันแพงค่ะ
ราคาแพงนะคะ iPad นี่
ค่ะ ให้น้องไปซื้อนี่ค่ะ ถ้าเดินอย่างนี้ หลายเทคมากค่ะแบบนี้นักแสดงของเราก็เกือบหลุดขำนะคะแต่ก็
กว่าจะได้ เกือบ หลุดขำใช่ไหมคะ
กั้นไว้ค่ะ อันนี้ฉากนี้คิดกันสดๆค่ะ
ฉากนี้ ใช่ไหมคะ ได้ยินมาว่าคิดกันสดๆในกองถ่ายเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่า
ไม่มีในบทใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่มีในบทค่ะ นี่แบบว่าตัวเองก็ไม่ได้ใช้ค่ะ ไม่เคยใช้ก็ใช้ไม่เป็น
ค่ะ
แต่น้องเขาได้รับแจกค่ะ
รับแจกที่แท็บเล็ตป.1 ใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะ
เป็นนโยบายของรัฐบาลนะคะ
น้องเขาก็เลยเล่นเป็น ตัวเองเล่นไม่เป็นค่ะ นี่ค่ะซื้อขนมมาแล้ว
มาแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นเอ่ย
นี่เขาแกล้งๆทำอะค่ะ เพราะว่าเขาเล่นไม่เป็นจริงๆค่ะ
เขาเล่นไม่เป็นใช่ไหมคะ
ค่ะนี่คือขนมนะคะ แต่ว่าวันนั้นไม่ใช่วันพระค่ะ แต่เราก็กันขนมแบบนี้ไม่มีขายที่ตลาดค่ะ
อ๋อ
ต้องห่อเอง
อ๋อ ต้องห่อเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ห่อขนมนี่ยากไหมคะ
โอ้ก็ยากอยู่นะคะ ต้องทำให้มันสวยๆด้วยค่ะ
อย่างฉากนี้คือ
พี่เขาต้องการแบบของสวยๆงามๆอะค่ะ
ค่ะ
โดยไม่คำนึงถึงของข้างในค่ะ
แต่น้องบอกว่าห่อที่สวยๆแต่ข้างในอาจจะไม่อร่อยก็มีใช่ก็เลยเกิดการกระทบกระทั่งกันอ๋อค่ะ
ค่ะ เหมือนกับคนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะฉากนี้ก็รุนแรงนิดนึงค่ะ
เสียงกรี๊ดนี่คือกรี๊ดสดๆเลยเหรอคะ
อ๋อ ก็ต้องมาอัดทีหลังค่ะแปลว่าตอนนั้นเสียงกรี๊ดไม่ค่อยได้อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็จะมาอยู่
เข้าใจกันแล้วเหรอคะ
นี่ค่ะยังไม่เข้าใจค่ะ
อ๋อ อ๋อ ยังไม่เข้าใจนะคะ
เขาก็เชิดเฉกใส่กันอะไรไปค่ะ
โอ้นี่
นี่ค่ะ นี่คือตัวละครอีกตัวหนึ่งนะคะ
มาพร้อมกับความสดใสเลยค่ะสีเขียว
สังเกตว่า ค่ะสดใสมีต้นไม้สีเขี ยวอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม
เป็นตัวเปรียบเทียบกับนางเอกค่ะ แบบแต่งตัวคนละโทนสีไปเลยอย่างนี้ค่ะ ก็มีการชะเง้อมองด้วยค่ะ
อ๋อเหมือนที่น้องแคนเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมคะ
แต่ที่จริงแล้วเขาฟันหลอค่ะ
ฟันหลอ อ๋อ
เออฟันหลอที่ทำแบบเอาเทป
เทปพันสายไฟใช่ไหมคะอ๋อเทปพันสายไฟ
ค่ะดำๆค่ะเอามาติด แต่มันแบบมันโดนน้ำไม่ได้ค่ะมันก็จะหลุด
ค่ะมันจะหลุดต้องทำใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ต้องยากมากแน่ๆ
หลายรอบค่ะ นี่ค่ะห่อก็มีการลองชิม
แต่ว่านี่บอกห่อเองเหรอคะห่อสวยนะคะ
ห่อเองค่ะ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่านางเอกเขาก็ฝากมาชมนะคะว่าก็อร่อยดีขนม
อร่อยใช่ไหมคะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เข้าใจกันแล้วนะคะ
นี่
น้องเขาก็แบบว่าลืมขนมก็เลยกลับมาค่ะ
ลืมขนม อ๋อค่ะ นี
แล้วก็มี่การโบกไม้โบกมือกัน
อ๋อ
อำลากัน
ทุกครั้งที่ ตัวนางยิ้มจะเป็นเอฟเฟกต์เสียงกระจกแตกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะมีจะมีเสียง ค่ะ เหมือนเน้นย้ำอะค่ะ
ค่ะ
นี่
นี่
ตอนนี้ก็เหมือนว่าเข้าใจแล้วว่ามันหมายถึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เข้าใจแล้วอ๋อ ว่าทุกสิ่งจะดีจะสวยอะไรอยู่ที่ข้างในไม่ใช่มองแค่ข้างนอกนะคะอ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ นี่ก็จบไปแล้วค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับภาพยนตร์สั้นเรื่อง Inside ของเราเป็นวิธีคิดของพวกเราค่ะ
เป็นวิธีคิดเรื่องของนี้ค่ะเรื่องนี้ของพวกเราค่ะ
อืมนะคะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่โหวตให้พวกเราเป็นขวัญใจมหาชนค่ะ
ขวัญใจมหาชนค่ะ ค่ะสำหรับพวกเรานะคะก็ขอจบลงไว้เท่านี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ